ไอ้ระบบที่พวกนี้วางเนี่ยกลุ่มทุนเนี่ยมีความแข็งแรงที่สุดเราเองเห็นได้อย่างชัดเจนว่าไม่มีเนี่ยนะครับรัฐบาลใดเนี่ยครับที่มีกลุ่มทุนที่แข็งลักษณะอย่างนี้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเรื่องการเงินถ้ามีการเลือกตั้งสู้คณะนี้ไม่ได้แม้แต่เพียงคณะเดียว
ครับ อืม
ขณะที่พรรคอื่นนับหนึ่งเนี่ยไอ้พวกนี้นับสองร้อยห้าสิบเป็นสองร้อยห้าสิบเอ็ดนะ
ครับ
กลยุทธ์นี้เขาวางอย่างแยบยลกลุ่มทุนเขาจัดการอย่างเบ็ดเสร็จ เขาทำสวนเลย
ครับ
ให้ประเทศล้าหลังเลย
อืม
นะครับและก็ให้ความทุกข์ยากตามลำดับ
อืมแตกแยกยิ่งเพิ่มขึ้น
นะครับและขณะเดียวกันก็พูดพยายามพูดให้เกิดความแตกแยก บางครั้งเนี่ยนะครับก็พยายามจะเสนอเรื่องความสามัคคีมาเป็นระยะระยะ แต่เป็นเพียงแค่ วาทกรรมง่ายๆใช้เป็นเพียงแค่บางโอกาส
อืม อืม
ไม่เคยที่จะสร้าง ความปรองดองความสมานฉันท์อย่างแท้จริง
ครับ
กลยุทธ์นี้เขาวางอย่างแยบยล กลุ่มทุนเขาจัดการอย่างเบ็ดเสร็จ จริงอยู่ทุนเนี่ยนะครับถ้าพวกนี้ไม่อยู่ย้ายข้างในเรื่องปกติ แต่ว่ากลุ่มทุนเนี่ยทำมาหากินกับพวกนี้นี่ง่ายกว่า
อืม อืม
นี่คือพูดง่ายๆว่าอยู่พวกนี้เนี่ยไม่ติดคุก
ใช่ใช่ใช่
ร่ำรวยตัวเลขพรวดพราด มากกว่าที่อยู่กับรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้ง
ได้
อืม
เพราะพวก
อำนาจเต็ม
ได้ได้มาเต็มๆ
แล้วต่อข้อต่อรองอาจจะน้อยด้วย
เพราะว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือว่า ไอ้ระบบที่พวกนี้วางเนี่ยกลุ่มทุนเนี่ยมีความแข็งแรงที่สุด
ครับ อืม
ทุกเรื่องนี้นะครับเราเองเห็นได้อย่างชัดเจนว่าไม่มีเนี่ยนะครับรัฐบาลใดเนี่ยครับที่มีกลุ่มทุนที่แข็งลักษณะอย่างนี้นะ นี่แข็งมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเรื่องการเงินถ้ามีการเลือกตั้ง สู้คณะนี้ไม่ได้แม้แต่เพียงคณะเดียว
อืม
เพราะว่าพวกนี้ไม่ต้องจ่ายตังค์เอง
อืม
แล้วก็มีเงินอย่างมโหฬาร มีเงินอย่างเดียวก็ไม่พอนะ
อืม
ต้องมีกลไกคือองค์กรอิสระ ขณะที่พรรคอื่นนับหนึ่งเนี่ยไอ้พวกนี้นับสองร้อยห้าสิบเป็นสองร้อยห้าสิบเอ็ดนะ
ครับ
เพราะฉะนั้นจะอย่างไรก็ตามนั้นเนี่ยนะครับ การออกแบบของสามปออย่างพี่ที่อย่างพี่นกเขาฉายภาพ ไอ้พวกนี้ก็มีพิมพ์เขียวมาตั้งแต่ต้น
โอ้ทำชัดเจน
ออกแบบจนกระทั่งถึงตอนปลายตอนปลายเนี่ยนะครับสามทีเดือนสุดท้ายเนี่ย ซึ่งเป็นช่วงเนี่ยนะครับใครจะคิดว่า ก่อนหน้านี้อยู่ดีๆเนี่ย ไอ้สมุทรปราการเนี่ย
อืม
คดีเก่าเก็บ อ๋อทำท่าใช่ไหม
อืม อืม
อ๋อทำท่าใช่ไหมทำท่าพยศใช่ไหมพยศใช่ไหม
ทำ แล้วมีมีการผูกเขยผูกสะใภ้กันแล้วไงอืม
เออทำท่าพยศใช่ไหม
ครับ
เอาซะเลย
อืม
อืม
ปัดฝุ่นปัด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 วางชั่วครับ มีใครอีกไหม
เออเออ
<laughs> นี่ที่เหลือนี่นะครับก็เล่นกับนักเลงแล้วเนี่ยที่เหลือมันใครจะกล้า
อืม
อืม
นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับอ๋อเรื่องทุนจีนก็จัดระบบทุนใหม่
อืม
นะครับจัดระบบทุนสีเทาใหม่ นะครับ
อย่าไปนึกว่าเลิกนะ
ไม่มี
อืมอืมเช็ดของเก่าออกอะเคลียร์กัน
เนี่ย ปัญหาเนี่ยนะครับเหมือนการยึดวินรถอ่ะ
เออ
ครับ
คือหมายความว่าเปลี่ยนเจ้าของวิน
อย่าอย่าไป เอออย่าไปนึกว่าเลิกนะ
นะครับอย่าคิดว่าเลิกเปลี่ยนเจ้าของวินเสียใหม่ ให้รู้ว่าควรจะจ่ายกับใคร
อืม
ไอ้ที่มองโลกสวยกันทั้งหลายเนี่ยนะครับอย่าไปคิด นะครับว่ามันจะเป็นอย่างนั้นความจริงก็คือตีเมืองขึ้นอ่ะ
อืม
แล้วก็จัดระบบเสียใหม่แล้วก็ยังไม่อยู่เพราะว่ามันไม่ใช่เพิ่งมาเปิด มันเปิดกันมานานแล้วเนี่ยนะครับ เหมือนกับบ่อน
อืม
นะครับเงินพวกเขาพวกนี้เนี่ย ถ้ารัฐเนี่ยนะครับสูงสุดเนี่ย ไม่นะครับ ไม่ปล่อยมือจริงๆเนี่ยไม่มีทางจะเกิดขึ้นได้ รองผู้กำกับอยากเป็นผู้กำกับเต็มหมด นะครับมันหาเสือทั้งหลายเนี่ย
อืมอืม
นะครับเวลานี้เนี่ยครับมีไม่ต่ำกว่า สิบสามถึงสิบหก หน่วยงาน ที่ไปเก็บเนี่ย ว่าใครเปิดผับเปิดบาร์
อืม
นะครับและต้องจ่ายกันเนี่ยอยู่ในสารระบบนี่ก็รู้กันหมด
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับไอ้ที่ถูกจับไม่ว่าไม่ใช่ว่าไอ้ประเทศนี้เนี่ยมันจะเลวเพียงแค่ไม่กี่คนที่ถูกที่ถูกคำสั่งย้ายนะ
อืม
มันทั้งนั้นนะถ้าเอาหมดไม่เหลือสักโรงพักเดียวนะผมจะบอกให้
อืม
ดังนั้นเนี่ยนะครับวันนี้ เราเองต้องเข้าใจว่าการเดินเกมอำนาจรอบนี้เนี่ย สามปอเนี่ยนะครับเดินอย่างแยบยลและเขาเข้าเขาต่อนะ
อืม
เพราะเนี่ยครับวันนี้ประชาชนอ่อนแอมากที่สุด พรรคการเมืองเนี่ยนะครับ บางครั้งก็ตั้งใจโง่จนเกินเหตุ
อืม
ไอ้การที่ละเลยประชาชนคิดสนามการเลือกตั้งเขาคิดมาเสร็จ ไอ้สามปอนี่เขาคิดเสร็จจบหมดแล้ว
อืม
เขานั่งนับตัวเลข
ครับ
ถ้าไม่ชนะ
แผนอื่น
เขา ก็แผนเต็มไปหมด
อืม
ก็อยู่ดีๆปปชเนี่ยนะครับพอฟาดเรื่องปากน้ำนี่ฟาดพวกเดียวกัน ทีนี้ก็จะฟาดพวกเดียวกันด้วยต่อพรรคพรรคร่วมต่างๆนะครับเรื่องการขายมันสองล็อตเนี่ยสองรัฐบาลยิ่งลักษณ์กับอภิสิทธิ์เนี่ย
อืมอืม ครับ
มันแทบไม่เหลือพรรคนะ
อืมของของปากน้ำนี่เห็นภาพชัดนะเพราะว่าเพิ่งไปกราบกันมาแป๊บๆแล้วกลับมาก็มาโดนนี่
ก็นี่ไง
เออ
เห็นเอ็นฤทธิ์ไหม
พวกเดียวกันเลย
เพราะฉะนั้นทันทีที่ปปชชี้มูลเรื่องมันเนี่ยนะครับ หลายพรรคการเมืองนี่เซหมดนะ
อืม
อืม
นะครับไม่ว่าจะพรรคการเมืองไหนเนี่ยนะครับ เหลือน้อยมาก เพราะว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยนะครับเราเองก็แลเห็นเลยว่า พวกนี้เนี่ยเขาจัดการอย่างเบ็ดเสร็จ นี่ไม่นับเรื่องเรื่องข้าวล็อตสองนะ
อืม
อืม
นะครับแต่ว่าไอ้ข้าวล็อตสองเนี่ยมันไม่ใหญ่เท่ากับไอ้มันสองล็อตนี้
อืม อืม
อืม
มันสองล็อตนี่คือการประหารแม้กระทั่งพวกเดียวกันก็ไม่เหลือรอ
อืม
อืม
ต่อมาเนี่ยนะครับคดีที่ค้างคาเรื่องการ ยุบพรรคเนี่ยในกกต.
อืม
ปัดฝุ่นวันไหนก็โดนวันนั้นอีกนะ
อืม
อืม
นะครับไม่ว่าจะแลนสไลด์หรือจะอะไรก็ตามอยู่ในมือพวกนี้หมดว่าจะเอาวันไหน
ครับ
ต่อมาเนี่ยครับแม้ว่ากกตเองก็ตาม
อืม
ถ้ามีความจำเป็นจะต้อง ไม่ให้มี
อืม
นะครับก็หยุดปฏิบัติหน้าที่ไป
ก็หยุดปฏิบัติหน้าที่ไปเออ
ต่อมาเนี่ยนะครับก็ วันที่ยี่สิบสามก็จะฟังข่าวดี นะครับข่าวดีก่อน
ให้พอชื่นใจ
ให้พอชื่นใจพรบพรรคการเมืองไม่ขัดรัฐธรรมนูญ
ครับ
ก็มีความหวัง แต่วันที่สามสิบ ก็จะเป็นข่าวร้ายเพราะให้ข่าวดีมาก่อน
อืม
ว่าเป็นโมฆะ ไอ้นี่ก็จะเกิดความชุลมุน เรื่องกัญชาเนี่ยนะครับ ท้ายที่สุดก็ลากออกไปหลังวันที่สามสิบพฤศจิกาไปวันที่เจ็ดธันวา
อืม
ความจริงเนี่ยครับควรเข้าสัปดาห์นี้ แต่ว่าทั้งหมดนั้นเนี่ยนะครับมันคือกลเกม และต้องให้มีความขัดแย้งในรัฐบาลด้วยอย่างที่เราอธิบายเมื่อวาน
ใช่ใช่ใช่
อืมอืมอืม
ใครเดินดีที่สุดคือวิษณุเครืองามวิษณุเนี่ยถ้านายกไม่เอออด้วยเนี่ย
อืม
เขาจะกล้าเดินเนี่ยเรื่องกัญชาเรื่องพระราชกฤษฎีกาไอ้พระราชกิจจานุเบกษา แล้วก็รวมกระทั่งที่จะประชุมบอร์ดปปสเนี่ย
อืม
ซึ่งพรุ่งนี้จะมีการชุมนุมเรื่องกัญชาที่ทำเนียบที่ปรากฏเป็นข่าว
ครับ
ระหว่างประชาธิปัตย์ภูมิใจไทยเนี่ยก็เละตุ้มเป๊ะ
อืม
ภายในครม.ก็เมื่อวิษณุก็กุมสภาพทางกฎหมายอยู่
อืม
ก็มายั่วให้ตะลุมบอลมองหน้ากันไม่ติด
อืม
ข้างในก็พัง
อืม
ข้างนอกก็ถูกชี้มูลโดยปปช
อืม
อืม
นะครับเห็นไหมและถ้ากฎหมายเลือกตั้งเป็นโมฆะต่อ
ครับ อืม
เห็นความชุลมุนความเหนือชั้นพวกนี้หรือยัง
อืม
สวยังอยู่นะสองร้อยห้าสิบยังแน่นเหมือนเดิมองค์กรอิสระยังอยู่แน่นเหมือนเดิม
ครับ ครับ
นะครับและถ้าจำเป็นต้องสละกกตก็ต้องสละ ดังนั้นเนี่ยนะครับใครคิดว่า จะได้รับชัยชนะ อย่างง่ายดายเนี่ยนะครับ และก็ยังอยู่ในกระดานแบบเดิมๆแบบไม่เข็ดหลาบซ้ำซากเนี่ย
อืม
ผมเชื่อว่านี่คิดผิดหมด
ครับ
เราเดินมาถึงวันนี้เนี่ยเพื่อจะบอกว่า ประชาชนเนี่ยต้องเท่าทัน นะครับมองโลกอย่างความเป็นจริง และเราก็มีความปรารถนาว่าประเทศมันควรจะเปลี่ยนแปลงเสียใหม่
ครับ
ทำให้มันถูกต้อง นะครับวิพากษ์วิจารณ์เนี่ยนะครับตรงไปตรงมาตามเนื้อผ้าเลย
อืม
นะครับไม่มีฝักฝ่าย
อืม
แต่เพราะว่าเราต้องการว่า นักการเมืองเนี่ยนะครับพร้อมจะถูกหลอกแต่ประชาชนเนี่ย มันไม่ควรจะถูกหลอกตามอย่างซ้ำซากกันแบบนี้
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับอย่างไรก็ตามปรากฏการณ์ทั้งหมดนะ ดูเสมือนหนึ่งว่ามีการเดินทางเจรจาเข้าพรรคนู้นเข้าพรรคนี้ ก็อย่าหวังว่าจะได้เลือกตั้งอย่างง่ายดาย ทั้งหมดมันคือเกมหมด
อืม
นะครับ เกมเรียกร้องความสนใจไปทางนี้เรียกร้องความสนใจทางนี้ทางนี้ทางนี้ พอเกิดความวุ่นวายตัวเองก็ดำรงความวุ่นวายอยู่แล้วรู้ว่าจะเอาอันไหน
อืม
ไอ้ศิลปะแบบนี้เนี่ยนะครับคือนักการเมืองไม่มี
ครับ
ใช่ใช่
นะครับพรรคการเมืองไม่มี
อืมทำไม่เป็นนะพี่
อ่า คือคือคือคิดตามความอยาก
อืม
อืม
แต่พวกนี้มันเหนือชั้น
ครับ
ไอ้พวกนี้กระบี่ไร้เทียมทานในเรื่องอำนาจ
อืมพวกนี้มันสร้างความอยากเองได้นะ
เออไม่รู้ คือคือต้องไม่รู้จักผิดชอบชั่วดีนะจึงทำแบบนี้ได้นะ
อ่า อ่าครับ
แล้วก็ ต้องพูดอย่างทำอย่างด้วย
ครับ
ไอ้ทฤษฎีแบบนี้เนี่ยครับการวางการดำรงความมุ่งหมายแบบนี้เนี่ย ถ้ามันไม่ถูกออกแบบอย่างแยบยลอันชาญฉลาดแกมโกงที่ว่าเนี่ย มันไม่มาอยู่ตอนปลายแบบนี้
ครับ
เรื่องทุกเรื่องที่ชี้มูลมาชี้ได้ตั้งแต่ปีแรก
มันได้อยู่แล้ว
นะครับตั้งแต่นู้นนะครับชี้มาได้ตั้งแปดปีที่แล้วอย่าว่าแต่สี่ปีหลังเลย แต่ว่าเขาเอามาใช้ในภารกิจสุดท้ายเนี่ย เพราะฉะนั้นพวกนี้นี่แยบยลที่สุด
เขาเอามาโชว์ตั้งแต่ตอนที่จะตั้งพรรคร่วมแล้วไง
อืม
อ่า
ตอนที่ที่ว่าเอามาใครจะมาอยู่เนี่ยเขาโชว์ให้ดูแล้ว
อ่า
ใช่ไหมเขาก็โชว์ให้ดูว่าเขามีนี่เอามาร่วมมาร่วมซะพอตอนนี้พอตอนนี้จะดิ้นดิ้นเขาก็ฟันเนี่ย
มีนี่อ่า มาหรือไม่มา ฟัน
อืม
เออ
เพราะฉะนั้นไอ้ยุทธการเนี่ยครับยุทธการแบบนี้เนี่ยเช่นเหมือนเช่นเดียวกับการรวบรวม ตั้งพรรคการเมือง
อืม
คือนักการเมืองเนี่ย ต้องยอมรับความเป็นจริงนะ เทาเป็นส่วนใหญ่นะ
ครับครับ
แล้วมนุษย์เนี่ยมนุษย์ <laughs> มนุษย์ นะครับไม่มีใครทำถูกกฎหมายอย่างแท้จริงแม้แต่เพียงคนเดียว
น่าใช่ใช่
อืมมันมีบ้างแหละตั้งใจไม่ตั้งใจครับ
อ่าอ่า
อืม
เพราะฉะนั้นไอ้แฟ้มเนี่ยแฟ้มต่างๆบางคนไม่ได้คิดเรื่องการเมือง
อืม อืม
มาตั้งแต่ต้นแต่ว่าทำเรื่องราวต่างๆไม่ว่าธุรกรรม
ครับ อืม
เรื่องที่ดิน
อืม
นะครับมันอยู่ในแฟ้มทั้งนั้น อยู่ว่าจะเลือกกับใคร
อืม
เจรจาคนนี้ก็ไม่ต้องมาแล้วเอาแฟ้มไปอ่านก่อน
อืม
เดี๋ยวพรุ่งนี้ให้คำตอบผมว่าจะมาหรือไม่มา
อืม เอาเบอร์โทรทิ้งไว้ด้วย
เอาเบอร์โทร
<laughs> เออโทรมานะเอาโทรมาเออเออโทรมา
มีเบอร์โทร เอาโทรมา อ่า ยังเหลือสามแฟ้มนะ
ครับ
เอาให้ดูแฟ้มแรกก่อน
เออ
อืม
แค่นี้ก็ชักนะครับชักดิ้นชักงอกันหมดอยู่แล้ว
ครับ
แต่ที่สำคัญที่สุดก็คือว่ามัน เรื่องที่กำลังจะเดินต่อไปนี้คือการกวาดล้างใหญ่นะ
กวาดล้างแล้วจะเป็นคนดีเลยนะ
นะ ไม่เว้นแม้กระทั่งพวกเดียวกันเองก็ไม่เว้น
อืม
ผิดเป็นผิดถูกเป็นถูก
อืมเอาจริงแล้วรอบนี้
ไม่ใช่ว่ามาสนับสนุนผมแล้วผมจะละเว้น
เออ
อืม
ใช่ไหมเมื่อปปชชี้นี่เป็นเรื่องปปช
ดูขึงขังเลย
ผมไม่เคยเข้าไปยุ่งเกี่ยวถึงขังแต่ทุกอย่างว่ากันตามกฎหมายนี่
เออ อืม
ลอยเลยทีนี้ลอยกระแสสูงมาเลยกระแสสูง
อืม
นี่แหละคือความหวังของประเทศไทยอีกแล้ว
อืม
<laughs> มันเซียนจริงๆอย่างที่ผมบอกไปพวกนี้ยิ่งกว่าเล่นไฮโลโกง
เออ
อืม
คือมันต้มเห็นเห็นเหมือนเหมือนที่บอกไฮโลเนี่ยนะครับวางแล้วแล้วไม่ไม่ไม่ไปกวัด
เออ
คนเข้าใจว่าเสร็จแล้ว
ครับ
แทงตามนั้นเพราะไม่ได้กวัดมันลืมคิดไปว่ามันฝังแม่เหล็ก มันเอาจนได้อะ
อืม
วันนี้เนี่ยนะครับพรรคการเมืองใดๆก็ตามเนี่ยนะครับถ้าไปหลงเชื่อเคมนี้เนี่ย ซึ่งผมดูว่าเขาชุลมุนวุ่นกับการคัดเลือกผู้สมัคร คิดเรื่องการระดมทุนคิดเรื่องนโยบายนู่นนี่นั่น และก็ใครโคตรประชานิยมมากกว่า
อืม
แต่ความเป็นจริงนั้นเนี่ยนะครับสามปอเนี่ยนะครับนะยืนลูบปากเหมือนไอ้คอฟอในภาพนะ
อืม
เออ
อาการอาการยืนลูบ เสร็จกูเสร็จกูเสร็จกู
อืมตามแผนเลยนะ
ตามแผนเพราะว่าเขามีหมากเป็นสิบหมาก
อืม ครับ
ใช่
ขนาดนักการเมืองมีผากหมากเดียว
อืม
เออ
เขามีทางเลือกมากมาย เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเราเองเนี่ยนะครับที่เดินกันมาพยายามอธิบายเนี่ย ซึ่งมันกำลังจะเห็นความปรากฏนั่นแหละ นะครับหลายคนก็บอกว่า มองโลกในแง่ร้ายก็ประเทศไทยเคยมีในแง่ดีหรือเปล่า
อืม
เพราะว่าการมองอย่างไม่มีผลประโยชน์เกี่ยวข้องเนี่ย ไอ้นี่มองขาดแต่ถ้ามองเนี่ยนะครับไปสังกัด และก็มองอย่างมีผลประโยชน์เกี่ยวข้องจานไม่ออกนะ
อืม
อืม
เพราะว่าตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ยถ้าเรามองแบบเราเข้าข้างใครเนี่ย เราก็ต้องอธิบายนี่นะครับผิดเป็นถูกถูกเป็นผิดอยู่งั้นนะ เราไม่มีโอกาสได้อธิบายอย่างตรงไปตรงมา แต่วันนี้เนี่ยเราเนี่ยนะครับผมพี่นกเขาและคณะหลอมรวมเนี่ยเราบอกเราประเทศไทยเป็นหลักประเทศไทยต้องมาก่อน เพราะฉะนั้นเนี่ยครับไม่ว่าฝ่ายไหนผิดคือผิดถูกคือถูกว่ากันตามเนื้อผ้าเลย
อืม อืม
นะครับเพราะฉะนั้นผมเทียบกับสองรัฐบาล นะครับให้เห็นว่ารัฐบาลหนึ่งเนี่ยชนะในสนามการเลือกตั้ง แต่ปกครองไม่ได้ นะครับก่อนหมดอำนาจสั่งไม่ได้แม้กระทั่งกระทรวงเดียว
ครับ
อืม
นะครับเพราะอะไรครับความไม่เชื่อมั่นต่อประชาชน วันนี้ก็เฉกเช่นเดียวกัน นะครับกลไกทุกอย่างมีอยู่ครบ ไม่มีเวลาประวัติศาสตร์ตอนไหนประชาชนอ่อนแอขนาดนี้มาก่อนนะ